รู้สึกว่ามันไม่ error ถ้าเป็น iPhone เนี่ย error เป็นสิบองศานะครับคุณหาซื้อได้เลยนะเข็มทิศแบบนี้เยอะแยะเลยนะเราเจอแหล่งมันนะเจอแหล่งจริงๆถูกมากครับอันละร้อยเดียวนะครับบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำไปถ้าไม่เจอแหล่งก็แพงขึ้นแพงขึ้นถึงสองร้อยกว่าบาทในห้างก็มีนะครับแล้วเราก็เอาเนี่ยไปยืนวัดหน้าบ้านเราชี้เข้าไปเลยนะชี้เข้าไปหลังบ้านอย่างนี้นะถือให้มันขนานขนานกับบ้านหน่อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรายละเอียดนิดเดียวนะครับคือปรับตัว เอ็นให้ตรงหัวแดงให้ได้มันปรับได้ครับอักษรตัว เอ็นในเนี้ยปรับให้ตรงแล้วอ่านองศาตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย ก็จะได้องศาหลังบ้านนะองศานี่จะตรงกับลูกศรพอดีเลยเห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วเป็นแฟนรายการกันนะครับอีกนานครับแล้วก็โทรเข้ามาเลยนะ
ค่ะ
จะปรับให้นะครับเออโอเคครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับมาที่ เอส เอ็ม เอส บ้างนะฮะสลับกันไปมาอย่างนี้ละดีนะครับเป็นผู้ชายครับเกิดยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสามแปด <coughs> นะฮะ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน นะครับสามแปดนะครับ มาดูกันนะฮะ นะครับแล้วก็กี่โมงเนี่ย ไม่บอกเวลาเนาะ นะครับต้องบอกเวลาด้วยนะนะครับเพราะว่ามันมีสี่แท่งเกิดปีเดือนวันยามเกิดนะครับอันนี้เราใช้ปีเดือนวันทายดูซิจะแม่นไหมนะครับปีหมูเดือนหมูครับแล้วก็วันจอดิถีธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำไม่มีธาตุปรับดวงครับเพราะขาดฐานยามไปนะครับแล้วก็มาทายกันนะหมูเนี่ยนะฮะ ก็คือฐานที่อันดับอายุก่อนนะครับขอโทษทีนะอายุของคุณนั้นนะปีสามแปดอายุยังไม่มากเลยครับ อายุก็สิบเท่าไหร่เนี่ยสิบ สิบเก้านะครับ สิบเก้า อ่าก็เรียกว่า ครึ่งครึ่งกลางๆล่ะภาษาชาวบ้านคือถ้าเราอยู่ในวัยเรียนก็ไม่มีอะไรมากครับแต่กลัวว่าเราจะ เลื่อยเปื่อยอ่ะคือคล้ายๆว่าเรา เรายังไม่ประสบความสำเร็จอย่างอย่างแท้จริงนะครับแล้วจุดที่ประสบความสำเร็จนั้นนะมันก็อยู่ที่ อายุมากสักหน่อยนะครับมากสักหน่อยเลยนะให้มีความเพียรความพยายามมากกว่านี้ห้ามประมาทเด็ดขาด ห้ามประมาทนะครับโอเคครับประมาณนั้นครับนะฮะคุณณรงค์ฤทธิ์ครับเกิดสิบแปดธันวาคมศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เนี่ยอายุต้องเต็มห้าสิบหกก่อนแล้วเกิดปลายปีด้วยนะครับนี่อยู่ในเคราะห์นะครับอยู่ใน สภาพจิตใจนั้นแย่ฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุณณรงค์ฤทธิ์นะนะครับอ่าแล้วผมจะผูกดวงให้นะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ อาจารย์ว่าทำไมทายปีไก่เป็นอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ทายเฉพาะปีชวดที่ชงไม่เกี่ยวเลยมันมีวิธีการดูเยอะเนี่ยเดือนธันวานั้นเดือนชวดอยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยท่านผู้ชมนั้นเดือนธันวาของไทยนั้นเป็นเดือนชวดนะเดือนมกราเป็นเดือนฉลูนะนะครับเพราะเกิดเดือนธันวาวันที่สิบแปดก็เลยทายเลยนะครับแล้วก็เกิดในเวลาไก่ยามไก่อิ๋วซีฮะสิบแปดนาฬิกาอิ๋วซีเนี่ยนะตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสิบเก้านะ นะครับมาประมาณนั้นมาดูกันนะครับของคุณนั้นเกิดในดิถีธาตุไม้ครับ ตรงกับวันชวดก็เรียกกะจื้อ นะฮะ ปีไก่ครับ เดือนชวด นะครับยามไก่นะฮะ ชวดสองขาเลยนะครับเดือนชวดวันชวด นะก็ชงสองฐานครับ นะเราปรับแก้ด้วยเครื่องรางของขลังคนนี้ถูกกับเครื่องรางของขลังนะจำไว้นะดิถีธาตุไม้เนี่ยนะกะจื้อเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงพระรูปสามเหลี่ยมพระกรุพระสมเด็จพระขลังขลังอะนะครับปัจจุบันเป็นช่างนาฬิกานะครับเอ่อก็คือว่า เอ่อของคุณนั้นดีกับดินไฟครับความจริงช่างนาฬิกาเนี่ย ทำได้ครับแต่มันไม่ได้ทำให้เรารวยนะ นะครับ เราไปรวยเรื่องของ ธาตุดินธาตุไฟ นะลองศึกษาเรื่อง เอ่ออาหารแปรรูป นะอาหารการกิน นะครับธาตุดินนั่นคือของหวานทุกชนิด เนื้อสัตว์ขนมปังคุกกี้อาหารเส้น นะก๋วยเตี๋ยวธาตุไฟคือเตาไฟไงนะครับ ไฟดินก็คือร้านกาแฟร้านกาแฟเนี่ยนะครับปราบเซียนมากเดี๋ยวนี้นะฮะก็เรียกว่าขาดทุนกันเยอะแยะเดี๋ยวนี้รายได้ตกนะครับตามเศรษฐกิจนะนะนะแต่คุณก็ถูกกับเรื่องของกาแฟด้วยฟังให้ทันนะแล้วถ้าไม่ทันจริงๆแล้วก็ยังไงก็โทรมาใหม่นะว่า เอส เอ็ม เอส มาใหม่ก็แล้วกันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงสิบห้ากรกฎาคมครับ สิบห้ากรกฎาคม นะแล้วก็ ปีสามเจ็ดบอกเวลาเกิดด้วยนะครับนะบอกเวลาเกิดด้วยครับบางทีมันทายได้ไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับมันไม่รู้ธาตุปรับดวง มันต้องใช้คาดเดาเอา นะครับเวลาเกิดปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดแล้วก็เวลาเกิดด้วยสามเจ็ด สิบห้ากรกฎาคมนะครับนับอายุตอนนี้เท่าไหร่ล่ะนะอายุสิบเก้าครับ สิบเก้าเดือนแพะนะครับเกิดปีจอเดือนแพะวันขานยามไก่ธาตุน้ำครับธาตุน้ำเกิดวันธาตุน้ำนะครับดิถีอ่อนใช้ธาตุทองปรับดวงนะฮะธาตุก่อเกิดเรานั่นแหละคือธาตุทองแล้วก็ดีกับคู่ธาตุคือธาตุน้ำ นะเป็นน้ำไม่กลัวธาตุดินแต่กลับไปกลัวธาตุไฟและธาตุไม้ความหมายผมคือนะครับ ปีนี้ดวงชะตาไม่ค่อยสู้คนอื่นคือหมายถึงว่าเราจะแพ้คนอื่นได้ง่ายนะครับ นะแล้วก็ ต้องรอจังหวะที่ดีหน่อยนะครับจังหวะที่ดีอยู่ที่เดือนหน้านะเดี๋ยวดาว ฝั่งไทยเนี่ยดาว พฤหัสบดีดาวราหูยกนะครับคุณก็ได้อานิสงส์ครับนะดวงดีขึ้นมิถุนาไป กรกฎาสิงหากันยาดวงดีนะช่วงนั้นนะช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ประมาณนั้น กันเองแล้วครับขอ อนุญาตท่านผู้ชมจิบน้ำหน่อย ท่านผู้ชมครับก็ ผมมดณรศาสตร์ ปุณณโกศลครับเป็นนักพยากรณ์อาชีพละเป็นนักฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ยินดีสำหรับท่านที่สนใจ นะครับดูฮวงจุ้ยนะครับผมมีเบอร์โทรนะศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก หก สาม เจ็ด ห้าครับ นะครับแล้วก็ดูเทปย้อนหลังนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มดเฟิงสุย ดอท คอม นะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมครับรายการอย่างนี้นะฮะเราอยู่ด้วยกันอีกนะครับโอ้อีกนานเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาขอขอบคุณผู้บริหารทุกๆท่านนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆผู้น่ารักแล้วก็ท่านผู้ชม โดยเฉพาะ เอส เอ็ม เอส ทุกๆ เอส เอ็ม เอส เลยแล้วก็ท่านที่โทรติดด้วยนะแล้วโทรไม่ติดพรุ่งนี้เราพบกันครับห้าโมงตรงครับห้าโมงเย็นครับสวัสดีครับ